เห็ดก่อแดงอ้าย เห็ดก่อแดงเกิดเป็นคูเป็นคูเลย
อืม
มันจะเปิดให้เบิ่งครับ โอ้ยพี่คนน่ะ
สอง
พอดงเพิ่นแล้ว
โอ้ สามดอก
<laughs> ดงสามดอกพุ่นน่ะ
งาม
ซ้อนสองซ้อนสามซ้อนสี่ป้าโอ้พุ่นน่ะ
งาม
หลายๆเลยเป็นแถว อ้าถูกงามแต่อ้าย ไข่เขียวครับ โอ้พอดอกงามน้ำเพิ่น
สวัสดีครับต้นกรบ้านดงหัวไฟและก็สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งในประเทศต่างประเทศครับวันนี้แม่เข้าป่าหาเห็ดครับ
สวัสดีครับวันนี้ป้าตนบ้าวกรพาพี่น้องมาเขาป่าหาเห็ดนะครับพี่เขามาเลยกับพ่อเลยพี่น้อง
งามเลย
เห็ดขี้เถ้า เจนเทินเลยพี่น้อง วันนี้ป้าคุณแม่กับตลาดบ้านนามาเลาะคือเก่าครับวันนี้มา ป่าไก่บ้านเนาะ ป่าบ้านโตนครับพี่น้อง ป่าบ้านโตนอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ป่านี่ไก่บ้านบ่าวต้นที่สุดเลยพี่น้องบ่ไกลเนาะ ดอกแรกแหกมานครับ เพิ่งเขากำครับอาดขายาวเถอะ เห็ดถ่านครับ อีกดอกหนึ่งครับ ที่อะไร เห็ดถ่าน กำลังเกิดครับ
นี่นี่ใต้ต้นไม้นี่ เห็นยัง อืม
นี่ดอกนึง ไข่เขียวอุ้ยดอกงามเนาะ
นั่นนั่น
ละโงกเหลืองหน่อยครับบังบ่แต่ละขาเห็ด ถอดรองเท้าเลย เห็ดก่อแดงครับ อาดตัวขา เห็ดก่อแดงอ่ะ เห็ดก่อแดงเกิดเป็นคูเป็นคูเลย
อืม
มันจะเปิดให้เบิ่งครับ โอ้ยพี่คนน่ะ สองคู ก็เจ้าเคี่ยลมปองงเป็นแงงอยู่ อีกครับดอกหนึง เกิดมาฟังตั้งทีโอ้คูวะนี่อ้ายให้ดอกเดียว ขารู้สึกว่าจะแน่นๆแน่
แข็ง
เออมันแน่น
ไม่เปราะ
อืมโอ้สวยเลย
ไหนคู่นึง
หมดแล้ว
อ๋อหน่วยคู่
เห็ดละหมาก เห็ดก้อนน้อย ปาดดอกนี้งามจ้ะ ไข่เขียวครับกำลังขึ้นเนาะ ใส่ไปใหม่เด้อครับ อ่า บ่แม่นเห็ดเห็ดไข่โพนนั่นบ่แม่นใหญ่ดอกบ่อ้ายอยู่ทวัดแหมแต่ว่าอั่น
อืม เต็ม เต็มโพนนะ
เออแต่ว่าเห็นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่า ระวังเสียเด้อมันออกมากินงัวจั่งซี้เนาะเพิ่นว่าก็เลยอั่น
อืม ก็กลัวจัง
ตื่นตื่น <laughs> เออตื่นเต้นแหน่แต่ว่าเราก็ไปเก็บอยู่สองสามมื้อเนาะป่าทวัดไปป่าทวัดบุรีเนาะอันนี้กลับมาบ้านล่ะพี่น้องอยู่อั่น ป่าบ้านอิหยังก็อ้ายว่าหั้นว่า บ้านโตนเออบ้านเด่นลาดนั่นล่ะพี่น้องไป เห็ดถ่านครับ วันละสอง เห็ดถ่านครับ นี่พอดงเห็ดถ่านเด้อบัดนี้พี่น้อง นี่นะ ออกเป็นดงดงฮะ
โอ้ไปไหมไปไป
ใหม่ๆบัง
อืม
นี่ อยู่ในอุ้มมันก็จะยากๆแหน่จักหน่อย พุ่นดอกหนึ่งอยู่ทางหลังพุ่น สองนี่ต้นนี้เห็นบ่
ถึงแล้ว
นะ เป็นดงเลยอ้ายอยู่โซนนี้ เห็ดขาวดินครับ เห็ดถ่านอีกแล้วอ้าย ตะลุตูนเห็ดก่อแท้ เพิ่นบ่เอาเคลียร์ลมปองงเป็นหยังอยู่ ใช่
นั่นนั่นติดตีนั่นติดตีนั่น
โอ้เกือบบ่เห็นเนาะเกือบแล้ว โอ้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 หงายท้อง
สองดอกสองดอก
สองดอกครับ อันนี้จงซะน้อยๆหนึ่ง อืมปวกเกือบจะอันกินเบิดพุ่นน่ะ อ้าวสองสองดอกกันไอ้ข้างหลัง อุ้ย ดอกบักอื้อครับเห็ดดอกบักอื้อมีสุปลาเนาะ เห็ดกอตัวนี้อ้าย กอแดงครับอืม เห็ดถ่านครับมาหาดงเห็ดถ่านอีกแล้ว เกิดเป็นดงเลยพี่น้องครับเป็นไดออกเนาะฮะ
มันอ่อนอยู่ใช่ไหม อ่อนอยู่
อ่อนอยู่บ่ทันแก่บ่ทันเฒ่า
อืม
สามเหมือนกันนะ ที่ท่านเบิดอยู่ออกมาเสียอีก เห็ดกอจำชื่อเพิ่นบ่ได้อ้ายกออิหยังดอกกอโคกอิหยังนี่แหละ อืมเห็ดดอกบักอิหยังนี่อ้าย
บวบ
ดอกบักอื้อ ดอกบักบวบดอกฟักทองแล้วแต่สิเอิ้นโลดพี่น้องออกสู่ป่าเนาะช่วงนี้เห็ดออกสู่สู่ดงสู่ป่าเลยเด้อพี่น้องครับถ้ามาเก็บเห็ดเนาะป่าไกลๆบ้านท่านไปเลยสำรวจเลยพี่น้อง ลองไปหลายๆป่าเบิ่งแล้วออกสู่ป่าอยู่ครับ บวบอ้าย บวบขาดำ อืมขาบ่ยาว <laughs> ตาหักตาหัก อุ้ย
สองดอก
สองดอกโอ้ยไต่ใบไม้ อิหยังคือได้ยินเสียงแอ้งหมาน้อยอย่าว่าเด้อได้หมาไปเลี้ยงอีก
มา
<laughs> พอแล้วส่ำนี้แหละ ป๊าด เห็ดไข่จั่งใดงามแท้อ้าย หาบักอย่างยาวหนึ่ง เบิ่งอันนี้อ้ายมาเบิ่งอันนี้เร็ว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  มาพ้อดงเลยบัดทีนี้
เห็ดก่อแดงอ่ะ
แม่นเห็ดก่อแดงครับแดงจึ้งครึ่งอยู่ มาพ้อดงเพิ่นแล้ว
โอ้ สามดอก
<laughs> ดงสามดอก
งามๆ
เห็นบ่อ้ายพ้อเป็นดงเลย
เห็นอยู่
อ่ะเก็บแล้วล่ะครับ อุ้ย เราก็ได้เก็บแบบงามๆนำเพิ่นจักเที่ยแหน่เนาะ บ่ทันเบิดเด้อครับ อู้ออกมาพี่อ้ายสองสามดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 อยู่นี่ก็มีอู้เห็ดปวกก็มี
อืม โอ้เห็ดปวกก็มี
นี่นี่นี่ พี่พี่อยู่พี่ก็มี
อืม
อืม พี่ไปทางเบิดพี่อีก
เยอะอยู่นี่
อือ โอ้ยเกิดเป็นดงเลย พุ่นน่ะ ซ้อนสองซ้อนสามซ้อนสี่ป้าด
งาม
เออมาสิเก็บไปได้แบบที่นี่ โอ้บ่ทันเบิด โอ้พุ่นน่ะ หลายๆเลยเป็นแถวโอ้ เอาเก็บแล้ว แต่อ่อนอ้ายบ่เคยพ้อเนาะจังซี่เนาะ
อืม ดอกแข็งด้วย
แม่นเป็นเห็ดก่อแดง จั่งเราพ้ออยู่ป่าโพนทรายจะเป็นเห็ดน้ำหมากเห็ด
อืม
ก่อน้อยไหมจะแบบว่าผุๆ อันนี้มันจะแก่ๆแข็งๆแก่นๆ แกงแซ่บพี่ นะจักอันละอยู่นี่ นี่
ดอก
แถมเห็ดปวกนำปวกขาดำ ปวกดอกเดียวครับ ออกมาพี่อีกเด้อครับบ่ทันเบิด ไม่ไต่อุ้ม ดอกนึง คุณนะอ้ายเอ้ย งามเนาะ พี่อ้ายออกมาพี่อีก โอ้โหอักหลากเลย ใต้ใบไม้ มาทางเบิดได้
อืมตูม
นี่ เห็นตาแดงน้อยๆ ตูมเพิ่น นี่ อืม เกิดอยู่ในในเพิ่นครับพี่ เห็ดปวกครับบานนั่นแหละ จักดอกเนาะ
สองอ๋อ
<laughs> ดอกเดียว
เดี๋ยว
เห็นแดงๆข้างหลังอันเนาะอันอันนี้มันหักโลนลง
อืม มามาเลยเนาะ
แล้วก็ปล่อยน้ำเพลินเลยมัน ให้เครื่องตองครับ ว่าแม่นป้ายโสเกิดโจนว่าบ่ไอ้ป้านั่นเฮ็ดเพิงหลายนะ อีกดอกนึงครับ โอ้ขา แกงแสบเด้อนี่พี่น้องนี่ เอาต้นมักมาแกงเห็ดอันนี้
โอ้สองดอก
สองดอกเลย มันตะเขียวเขียวมาตะไก่เลยอ่ะ ดอกนึง
อืม
ดอกงาม แดงใจวายโอ้งองามคู คือแนมเห็นอะไร นี่นะให้ไต
สีมันแดงแก่
อืม ไตอุ้มใหม่เลย อันนี้เอาไว้ซะ นี่หอดเห็ดปวกเห็ดกอ
โอ้ยก่อแดงก็มี
อืม เอาเห็ดปวกกัน เห็ดปวกดอกเดียวไอ้แต่ว่าเพิ่นอยู่สอง โอ้ขา
ยาว
กอกับนี่ด้วย
โอ้ตัวตรงตัว
นี่นี่นี่
นั่นนี่นี่ที่
เด้ หักแม่จักหน่อย
อืม
เห็นไหม คนดอกหนึ่ง มา นี่มาอีกสองดอก ดอกนึงอยู่ลึกๆนี่ เอาแกะมาพี่กัน อืมเห็ดถ่าน กำลังอ่อนเลยไอ้ กำลังดองเขาเจ้าเคี่ยหาจนเปลี่ยนในเตือได้ไอ้ ได้ละ ได้ละเพราะท่านเห็นเห็ดอยู่
ได้ใบไม้
อ๋อ เห็ดถ่านครับ นี่ดอกหนึง เห็ดถ่าน
เอาสองดอก
อืม ดีอยู่ใต้ใบไม้ เป็นหยังล่ะนี่ อ้อ เอาบักอื้อบ่นี่ ดอกฟักทองว่าแต่เห็ดเผิ้งครับ กินได้อยู่เด้อครับนี่ มาพ้อดงเห็ดถ่านครับพี่น้อง พี่พี่ อันนึง อืม
โอ้สองเลย
เป็นดงเลยทางทางในก็มีเลย อันนี้เห็ดถ่านใหญ่อ้ายมันจะคนละอันกับเมื่อกี้
อ่า
นี่เป็นเห็ดถ่านใหญ่ ดอกบักใหญ่เลย บาดบ่ทันเฒ่า
อืมอ่อน
อืม ป๊าดโถงามแท้อ้าย ไข่เขียวครับ โอ้ พ้อดอกงามนำเพิ่น เห็ดถ่านสิโอเคนะ เห็ดก่อแดงครับ เกิดคู เอาดอกหนึ่งนั่นดอกน้อยอยู่ พี่มาพี่อีก อันนี้ไปซูนมันแล้ว เอา แปลแบบแสบห้อยเหยียบแท้ๆเลย ดอกขาดำ ตรงนี้เลือกแต่ละอ้าย
อืมชอบยังไง
เฮ็ดไข่คือบอกไง อืม ไปเกิดอยู่ในคักเนาะ <laughs> ปาด อาญาดเลยบ่ต้อง
โอ้ดอกตาเต้น มี
อืมทั้งแดงทั้งขาว
กอแดงด้วย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เอาเอาแดงก่อน
แดงก่อน
รอแดงออกแซม คนไข่ขาวครับ
อืม
เห็นบ่ล่ะ
อืมอืม
อืมเป็นเชื้อราละอายเนาะ
อืม
นี่เบิ่งดอกที่สองเลย
เดี๋ยว
ดอกที่สองครับ เป็นจังไหนนี่
โอ้
ดอกบักใหญ่เลย เอาไปย่างตำเกี๊ยวดอกเดียวใส่ปลาทูอายเอ้ยเบิ่งนี่ ดอกเดียวอิ่มเลยนี่ดอกใหญ่แห้งครับ อืมมาได้เห็ดไข่เขียว <laughs> เห็นเขียวๆไกลๆ นี่ดอกฟักทองกินได้คือกันครับ ไข่ตูมอ้าย อยู่ข้างในสิ ไม่อุ้มสิ เข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่ง
อืม อืม
ไข่ตูมสองดอกพี่น้องโอ้โอ้โอ้ ยังหายากๆอยู่ ปวกเห็ดปวก เห็ดกอแดงและอุ้มครับ เห็ดเผิงดอกบักง่ายพี่น้อง เผิงตองบ่นี่อ้าย เห็นบ่
ไม่ใช่
อืมแม่นอยู่ ผึ้งหวานครับ เห็ดถ่านใหญ่ครับ มันเกิดขึ้นมาถูกรากไม้ก็เลยแบบว่า ดอกแปลกๆดอกเดียว
สองดอกพุ่น
เกิดขึ้นมาแล้วไปถูกรากไม้แหมอ้าย เนี่ย เรื่องเขากำครับ ดอกตั้งในพุ่นครับ ปล่อยให้อ้ายกวนเลาเก็บนำแหน่เด้อพี่น้อง คันไม้คันมือแล้วบ่อ้ายอยากเก็บแล้ว สิย่างออกป่าแล้วเด้อครับนี่
พูดนี่
มัน อื้อ
อืม
มันพุด
ขาใหญ่ด้วย
เห็ดถ่านใหญ่อ้าย อ่ะออกป่าแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ออกป่าแล้วเนาะมื้อนี้คนก็หลายอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นมาเช้าก็มีรอบสวยก็มีเนาะบ่าวต้นบ่าวกรออกมาเขาเจ้ากำลังเข้าก็มีคือกันครับ ออกเรื่อยๆครับพี่น้อง เก็บบ่เบิดดอกครับห่าลางเที่ยก็ย่างผ่านจั่งซี้เนาะเพราะว่าเราหาน่ะเราหาบ่บ่เห็นซุดอกดอกครับ
ได้บ่
ได้อยู่ครับ
บ้านใดนี่
บ้านดงหมากไฟครับ <laughs>
อ้าวได้ตัวสิเต็มตาตัวนี้ อืม หมู่เจ้าคือว่าไปอันทางพุ่นนี่
ทางใดเกาะครับ
ลงพุ่นทางก็ลงไปพุ่นนี่ว่าเจ้าไปได้เห็นของงามจังหยัง
อ๋อ ไปบ่
มันซุ่มซุ่ม
ไปบ่ทันฮอดเลยครับ
เออ เขาเจ้าได้โอ้ยบ้านผู้ข่อยได้ผู้ละเต็มตา
อ๋อ เห็ดก่อแม่นบ่ครับ เนี่ยเลาว่าเห็ดก่ออยู่โซนด้านบนพู้นอ้าย เดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่ เห็ดก่ออยู่โซนด้านบนพู้นออก แต่ว่าบ่าวต้นไปบ่ฮอด ไปฮอดช่วงกลางกลางเนาะ เต็มตาก่อน <laughs> เอามาฮอดรถซุผู้ซุคนแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดนำกันเด้อครับ นี่ของบ่าวต้นบ่าวกรกับของคุณแม่กับพี่สาวนะครับ สาวรัฐบ้านนากับคุณแม่ ได้พอได้กินได้อยากอยู่ดอกพี่น้อง เห็ดก็ออกดีอยู่ครับ แต่ว่าก็ คนก็หลายนำแหน่ ถ้ามาแต่เช้าแหน่ก็สิได้เก็บแหน่ แต่ว่าคือจั่งว่าล่ะพี่น้องบางคนก็ติดภารกิจเนาะ มาสายมาเช้า แล้วแต่สถานการณ์นะครับ
เป็นของเฮาก็สิได้คือเก่าล่ะพี่น้อง
แม่น เรา เราเก็บอยู่ไสก็ป่านี่ก็
ป่าป่าบาดต้น
แม่นบ่แม่
ป่าบ้านโตนบ้านเด่นลาดแม่นบ่แม่
บ้านเด่นลาด
แม่น
บ้านเด่นลาดอำเภอ
ป่าบ้านเด่นลาด
อำเภอหนองฮี
อำเภอหนองฮี
จังหวัดร้อยเอ็ดตำบลอิหยังเกาะตำบลเด่นลาด บ้านเด่นลาดตำบลเด่นลาดอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับใกล้ๆกับใกล้ๆกับบ้านบ่าวต้นบ่าวกอนครับห่างกันประมาณบ่ถึงสิบกิโลดอกบ่ถึงดอกใกล้ๆกันเอง ไปเอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ